คราวนี้มาดูละครกัน เมื่อกี้เกริ่นนำมาแล้วนะครับ ควักดวงตาไปแล้ว ดูพระรถเสนจะ ไปเอาตากลับมาให้แม่ได้ไหม พร้อมจะดูหรือยัง พร้อมดูหรือยังครับ อ่ะพร้อมแล้วปรบมือให้นักแสดงของเราอีกครั้งหนึ่งเร็ว มาแล้วครับนางยักษ์
เอาใหม่แล้ว
เนี่ย กินอะไรกันอ่ะ เฮ้ย สมัยนั้นมีด้วยเหรอเนี่ย เพิ่มเสียงดนซาวหน่อยครับเพิ่มเสียงซาวนิดหนึ่งครับ
ห่างหัก รัก สลาย
อ๋อ โกโก้โกโก้ร้อน
ลงเล่ เหตุบาย
เฮ้ยเมาโกโก้ด้วย
มาลายล้างชีวิต ยอมกลิด
พระเอกยิ้มเหมือนครูเบียร์เลย มีแผนนั่นเอง
เมฆรอไมค์ก่อนเมฆรอไมค์ ทำไมไม่
เมฆรอไมค์กันครับพี่เมฆ
ทำไมไม่ขอถือไมค์ไปด้วย
ข้าขอโทษนะแม่เมรีข้าไม่สามารถอยู่กับเจ้าได้ ข้ามาที่นี่เพื่อตามหาดวงตาให้แม่ของข้า
อ๋ออันนี้มอมแล้วใช่ไหม เหมือนครูเบียร์เลย มอม
เอาไมค์ให้เอาไมค์
โอ้โห มีเพลงนั้น
Slow motion ด้วย
นางยักษ์คือมากเลยนางยักษ์เนี่ย ระวังระวังโกโก้หล่น
พระรถของข้า เจ้าหนีข้าไปที่ใด เจ้าเห็นพระรถของข้าหรือไม่
ตอบที่เห็นไหม
เจ้าเห็นพระรถของข้าหรือไม่
ไปถามผอที่เห็นไหมพระรถไปถามผอน่ะเห็นไหมผอคะ
ผอ.คะเห็นพระรถของข้าของหนูหรือไม่
พระรถอยู่บนถนน